มาอัปเดตงานก่อสร้างสะพานลอยหน้าโรงเรียนสารสิทธิ์บ้านนะครับ ฝั่งนู้นก็เทคอนกรีตตัว รองรับบันไดนะครับ เสร็จแล้ว แกะแบบออกแล้วนะครับ กำลังเริ่มทำพื้นบันไดอะ มาฝั่งหน้าโรงเรียนนะครับ ก็ เริ่มประกอบแบบนะครับ แล้วก็เหล็กโครงสร้างนะครับ เตรียมทำบันไดทางลงแล้วฮะ ทางลงก็อยู่ไม่ไกลประตูโรงเรียนเลยครับ นี่บริเวณนี้ครับ ก็เป็นประตูโรงเรียนสารสิทธ์ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าของโรงเรียนนารีวุฒินะ สองโรงเรียนอยู่ใกล้ๆกันนะ นักเรียนสองโรงเรียนนี้รวมกันก็ประมาณ ราวๆ 4,000 คนได้ครับ นี่จะมีโรงเรียน เขียวๆนี่ก็ตึกเขียวๆนี่ก็เป็นโรงเรียนฮกเฮงนะครับ เป็นนักเรียนประมาณ1,000 กว่าคนนะ รวมแล้ว3โรงเรียนนี้ก็ นักเรียนประมาณ 5,000 คนนะครับ แล้วก็เห็นนะครับว่างานกั้นรั้วก็ดำเนินการไปแล้ว ตามแผนก็จะเสร็จก่อนที่จะเปิดเทอมหน้าครับ ตามแผนจะแล้วเสร็จนะครับในภายในสิ้นเดือนเมษายนนะ